ในสภาวะปัจจุบันที่ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็มีแต่คนขายสินค้าและให้บริการเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นช่องทางปกติ คือการขายผ่านหน้าร้าน หรือช่องทางที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน นั่นก็คือช่องทางออนไลน์ การที่มีผู้ขายมาก ก็ย่อมมีคู่แข่งมากตามไปด้วย จะต้องทำยังไงกันล่ะ ให้สินค้าและบริการของเราเหนือคู่แข่งและมัดใจลูกค้าได้ เราจะพาไปดูวิธีการวิเคราะห์คู่แข่ง ซึ่งเป็นกลยุทธ์เพื่อก้าวข้ามคู่แข่งในตลาด จะเป็นยังไง ไปดูกัน
Let's go!
รู้เขารู้เรา รบ100ครั้ง ชนะ100ครั้ง ก็เปรียบเสมือนการวิเคราะห์คู่แข่ง หรือ competitive analysis หากเราลองนึกภาพว่าเราไม่สนใจใคร ไม่สนใจคู่แข่ง ไม่รู้จักคู่แข่ง อาจทำให้เราตามใครไม่ทัน ถูกดึงลูกค้าไปจนหมด เสียส่วนแบ่งทางการตลาด และทำให้ธุรกิจไม่สามารถเติบโตได้
No.
การรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลคู่แข่งจึงมีความสำคัญมาก ก่อนจะเริ่มวิเคราะห์คู่แข่ง เราต้องทราบก่อนว่าคู่แข่งของเรามีใครบ้าง คู่แข่งมีทั้งทางตรงและทางอ้อม คู่แข่งทางตรง คือคู่แข่งที่ขายผลิตภัณฑ์และบริการประเภทเดียวกับเรา สามารถแทนกันได้ เช่น KFC กับ Texas Pepsi กับ Coca-Cola คู่แข่งทางอ้อม คือการขายสินค้าและบริการที่แตกต่างกับเรา แต่สามารถตอบสนองกลุ่มลูกค้ากลุ่มเดียวกันได้ แก้ปัญหาเดียวกันได้ เช่น โกดักกับ iPhone มีจุดร่วมคือถ่ายรูปได้เหมือนกัน มาถึงพระเอกของเรา คือการวิเคราะห์คู่แข่ง การวิเคราะห์อาจประกอบด้วย การวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ราคา คุณภาพของผลิตภัณฑ์หรือบริการ ช่องทางการจัดจำหน่าย การสื่อสาร กลยุทธ์การตลาดของคู่แข่ง หลังจากรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ตลาดออกมาแล้ว อาจทำให้เราสามารถรู้ช่องว่างของการตลาด ที่จะสามารถพาธุรกิจของเราไปอยู่จุดนั้น เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่ช่องว่างนั้นได้ เมื่อพูดถึงเรื่องการวิเคราะห์ก็จะต้องใช้ข้อมูลอย่างที่กล่าวข้างต้น แต่จะหาข้อมูลคู่แข่งจากที่ไหนกันล่ะ มีช่องทางมากมายในการหาข้อมูล ถ้าจะเริ่มแบบง่ายๆ คือการสำรวจสินค้าและบริการทั้งหมดของคู่แข่งในตลาด ว่ามีอะไรบ้าง มีความเหมือนหรือแตกต่างกับเราอย่างไร และถ้าพูดถึงสิ่งที่เป็นที่นิยมอย่างมากในตอนนี้ ก็ต้องเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียของแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของแบรนด์ TikTok Facebook Instagram โดยสามารถไปหาข้อมูลได้ว่าเขามีการโปรโมทสินค้าอย่างไร มีการสื่อสารแบบไหน กลุ่มลูกค้ามีใครเจาะกลุ่มไหนบ้าง ลูกค้ามีความคิดเห็นต่อสินค้าอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการดูรีวิวต่างๆ หรือเข้าไปใน community ของแบรนด์ เพื่อดูการพูดคุย การแสดงความคิดเห็นกันของผู้บริโภค และการสำรวจกลยุทธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดูกลยุทธ์การตั้งราคาของคู่แข่ง หรือกลยุทธ์ในเรื่องต้นทุน หลังจากได้ข้อมูลมาแล้ว ขั้นต่อไปคือการวิเคราะห์ มีวิธีการมากมายในการวิเคราะห์ข้อมูล เช่น สร้าง Competitors Matrix กำหนด Matrix ที่เราจะนำมาวิเคราะห์ หรือเปรียบเทียบกับคู่แข่ง ควรเป็น Matrix ที่เราสนใจและมีประโยชน์กับบริษัทเรา Matrix ที่กำหนดอาจครอบคลุมด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ เช่น Key Partners Key Activities หรือ Key Resources เมื่อนำข้อมูลทั้งหมดไปใส่ในตาราง ก็จะสามารถเปรียบเทียบได้ดังนี้ เมื่อรู้เขาแล้วก็ต้องรู้เราด้วย มากันที่ SWOT Analysis คงไม่มีใครไม่รู้จักวิธีการนี้ แต่เราจะทบทวนไปพร้อมๆกันค่ะ SWOT คือวิธีการวิเคราะห์ทั้งภายในและภายนอกธุรกิจของเรา เป็นวิธีที่จะทำให้ได้รู้ทั้งจุดแข็ง จุดอ่อน รู้โอกาสที่เราจะสามารถได้เปรียบในการแข่งขัน รู้อุปสรรคเพื่อลดอุปสรรคนั้นได้ มาเริ่มกันที่ปัจจัยภายในที่สามารถแก้ไขปรับปรุงพัฒนาได้ โดยตัว S มาจาก Strengths หรือจุดแข็ง คือสิ่งที่บริษัทเราทำได้ดีเหนือคู่แข่ง ได้เปรียบคู่แข่ง เช่น มีการบริการที่ดีกว่า มีโลโก้เป็นที่จดจำมากกว่า มาต่อกันที่ตัว W หรือ Weakness จุดอ่อนของเราที่คู่แข่งทำได้ดีกว่า
No!
เช่น คู่แข่งมีการโปรโมทมากกว่า มีผู้ติดตามมากกว่าเรา ต่อมาคือปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ มาเริ่มกันที่ตัว O ค่ะ คือ opportunities หรือโอกาส เช่น สภาพอากาศที่ส่งผลให้การขายสินค้าของเราดีขึ้น เช่นการขายชุดกันฝนในหน้าฝน การขายไอติมในหน้าร้อน และสุดท้ายตัว T หรือ Threat คืออุปสรรคที่เกิดขึ้น เช่นมีนโยบายใหม่ๆ ที่อาจส่งผลเสียกับสินค้าของเรา เช่นภาษีความหวาน ผลิตภัณฑ์ที่มีความหวานมากเนี่ยก็จะเก็บภาษีมาก อาจส่งผลกับธุรกิจขนมหวาน
No!
เมื่อรู้จุดอ่อนจุดแข็ง ผลการวิเคราะห์ต่างๆ ของทั้งตนเองและคู่แข่งแล้ว เราก็จะสามารถวางแผนในการพัฒนาแบรนด์ของเรา หรือกลยุทธ์ของเราให้ดียิ่งขึ้น ตอบโจทย์ตลาดมากขึ้น เช่น การทำให้แบรนด์ของเรามีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากคู่แข่ง การตั้งราคาให้ตอบโจทย์ลูกค้า เพื่อการเติบโตที่ดียิ่งขึ้น และสามารถก้าวข้ามคู่แข่งในตลาดได้